รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 14 แล้วค่ะ เจอกับน้องแอมจีดาภาอารีธานนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแอมเองก็พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอีกหนึ่งคาเฟ่แนะนำเลยค่ะ ใครยังไม่มาอยู่ที่รังสิตคลอง 11 ย่านธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือใครกำลังมองหาคาเฟ่ที่ได้ทั้งบรรยากาศสไตล์มินิมอลแบบนี้ และพื้นที่สีเขียวเยอะแบบนี้แถมที่สำคัญนะ ใครมีน้องๆ หมาตัวเล็กๆ น้องแมวแล้วอยากจะให้มาคาเฟ่กับเราด้วยที่ร้านณเชอคาเฟ่แอนด์บิโทเราก็ pet friendly อีกด้วยค่ะ วันนี้รายการ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง มาติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาพูดคุยกันถึงแบรนด์รถยนต์ในประเทศไทยค่ะ ทั้งในปัจจุบันและอดีต กับการที่บริษัทแม่ได้มีการปิดตัว และหายไปจากตลาดในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ ลูกค้าเจ้าของรถควรจะมีการปรับตัวอย่างไร ซึ่งวันนี้นะคะ พี่นกได้รวบรวมข้อมูลมาฝากในช่วง Auto Life Society ค่ะ Auto Life Event นะคะ พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ สัปดาห์นี้มีการจัดกิจกรรมอะไรบ้าง ห้ามพลาดเช่นกันค่ะ Auto Life Knowledge ค่ะ เทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ รวมถึง trick ดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย และ Auto Life on Tour ในวันนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าพี่นกนะคะ เดินทางบนเส้นทางที่สวยงาม และท้าทายสู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีพาหนะเป็น NISSAN นาวาร่าคาริเบอร์ค่ะ กระบะยกสูงจากค่าย NISSAN ที่ได้รับการปรับรายละเอียด พร้อมสมรรถนะแบบทน พร้อมลุย กับราคาที่เป็นเจ้าของได้ที่ง่ายยิ่งขึ้น จะน่าสนใจแค่ไหนติดตามพร้อมกันในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมเสียงน่าใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT-50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ New Honda HR-V eHEV ให้อิสระขับเคลื่อนชีวิต All New Mitsubishi X-Force HEV Experience the Force New MG S5 EV เด่นทุกด้านได้ใจทุกคน
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ อยู่กับพี่นกสนรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับบริษัทแม่ละกันนะคะ บางแบรนด์เกี่ยวกับการแบบหยุดทำตลาด แล้วอย่างเงี้ย ลูกๆนะคะ ที่มีอยู่ในท้องตลาดจะต้องใช้ชีวิตกันยังไง
ก็คงไม่สายไปที่เราจะมาพูดกันถึง เนต้านะครับเพราะว่า
ค่ะ
แบรนด์รถจีนในประเทศจีนนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยต้องถือว่ามีกลุ่มที่ใหญ่กลางและเล็กนะครับซึ่งเนต้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ บริษัทเล็กนะครับแล้วก็
ค่ะ
การที่จะกลับขึ้นมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเนี่ยค่อนข้างยากเนื่องจากว่าแบรนด์เขาเยอะไงลองคิดดูดิมันมีคนจำนวนมากในการที่คนที่ล้มเนี่ย
อืม
ไม่ได้ล้มแล้วข้ามแต่ว่าเขาล้มแล้วโอกาสที่จะยืนจะมีคนนักลงทุนเข้าไปนำเงินเข้าไปช่วยอะไรต่างๆมันค่อนข้างยากจริงๆนะครับผมหวังว่า เนต้าจะเป็นแบรนด์สุดท้ายที่ปิดตัวในประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะพี่นก
ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยอย่างที่บอกคือเนต้าไม่ใช่แบรนด์แรกที่หายไปจากตลาดเมืองไทยนะครับเอาใกล้ๆเลยใกล้ก็อย่างเชฟโรเลตนะครับ
มันยังมีอดีตที่ผ่านมา เชฟโรเลต
พอเขาประกาศที่มีการขายโรงงานให้กับทาง Great Wall Motor นะครับเข้ามา Take Over ไปนะครับทางรถทั้งหมดเนี่ยก็มีการทำราคาลงไปครึ่งหนึ่งนั่นคือเชฟโรเลตนะครับแต่ยังมีรถอีกเยอะแยะมากมายอีกหลายๆรุ่นนะครับที่เคยเข้ามาทำตลาดแล้วก็หายไปนะครับแบรนด์ที่หายไปบริษัทแม่ที่หายไปนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น Skoda Volkswagen Seat ต่างๆครับ
อันนี้เคยได้ยิน
ก็จะมีหลายๆแบรนด์ที่กลับเข้ามาทำตลาดใหม่นะครับโดยผู้ประกอบการใหม่เนี่ยก็จะ รองรับลูกค้าใหม่นะครับส่วนลูกค้าเก่าถ้าสามารถรับกับระดับราคาได้เนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับซึ่งพอเราคิดถึงว่าจริงๆแล้วในอดีตนะครับในอดีตสัก20กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย การ รองรับเรื่องของการบริการเนี่ยรถยนต์เนี่ยซื้อมาขายไปก็คือซื้อมาเนี่ยก็ใช้ถ้า ต้องซ่อมเนี่ยก็เข้าไปที่อู่เข้าไปที่ศูนย์อะไรต่างๆแต่ไม่มีเรื่องของวารันตีนะดังนั้นถ้าเรามาพูดถึงรถที่ ทุกวันนี้คุณซื้อ
ค่ะ
นะแล้วก็ บริษัทแม่ไม่อยู่แล้วอย่าง
ต้องทำตัวยังไง
<laughs>
ต้องดูแลตัวเองแบบไหน ไม่ต้อง
ต้องกลับไปดูแลตัวเองเหมือนกับในอดีตแหละ
หรอ อย่างเช่นล่าสุดเลยอย่างเช่นสมมุติลูกค้าใช่ลูกค้าเนต้าดูอยู่
เนต้า คือข้อที่หนึ่งเลยใช้รถตามปกติ
โอเค
คุณไม่มีสิทธิ์ตื่นตระหนกนะครับเพราะว่าคุณซื้อมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ถ้ามันมีปัญหา อะไรต่างๆเนี่ยนะครับกับรถของคุณเนี่ยแน่นอนครับผมย้อนกลับไปก็คือรถแบรนด์ต่างๆที่เคยอยู่ในตลาดแล้วมีการยุติการทำตลาดไปนะครับอย่างที่ผมบอกสโกด้าอะไรต่างๆหรือเชฟโรเลตหรืออะไรต่างๆที่มันมีปัญหาเนี่ยก็จะมี แพทย์เฉพาะทาง
อ๋อ ก็คือสามารถมีคนดูแลเฉพาะทางอยู่นะ ตรงนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ
คืออู่เฉพาะทางแหละนะครับที่รองรับก็คือ
อ๋อฮะ
ประมาณว่า พนักงานหรือหัวหน้าช่างในศูนย์บริการเนี่ยออกมาเปิดเอง
อ้าว
อะไรต่างๆเขาก็จะรองรับอู่เฉพาะทางเลยว่ารองรับรถรุ่นนี้รองรับยี่ห้อนี้อะไรต่างๆนะครับผมว่าหาไม่ได้ยากนักนะครับตรงนี้เนี่ยจะรองรับกับรถเนต้านะครับซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วก็คือกิ้งกือ EV Shop นะครับแล้ว
อืม
ผมเชื่อว่าอนาคตก็น่าจะมีคนที่มองเห็นช่องทางตรงนี้เปิดเพิ่มขึ้นนะครับกิ้งกือเนี่ยเป็นทางออกอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นแสงสว่างที่ปลายถ้ำนะครับแล้วก็น่าจะมี คนอื่นๆมารองรับตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกก็คือ อย่าไปทิ้งรถนะครับนอกจากว่ารถคุณพังจริงๆเนี่ย
อืม
ก็ต้องหาทางแหละว่าจะทำยังไงครับ
ในช่วง Auto Life Society ก็ต้องขอขอบคุณพี่นงศักดิ์ณรงค์มากๆขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Autolike Event.
ฟอร์ดประเทศไทยนำโดยคุณเมทัศน์ลิขิตสัจจากุลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด จัดกิจกรรม Everest Fan Meet เชิญชวนแฟน Ford Everest ร่วมพบปะพูดคุยจิบกาแฟแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford Everest พร้อมร่วมกิจกรรมประกวดรถแต่ง Ford Everest ให้สุดขีดในแบบคุณ ชิงรางวัลชนะเลิศสูงสุดแพ็กเกจทัวร์สิงคโปร์พร้อมตั๋วเข้าชมการแข่งขัน F1 รวมเงินรางวัลมูลค่ากว่า 70,000 บาท กิจกรรม Everest Fan Meet ถือเป็นการรวมตัวของเจ้าของรถและคนรัก Ford Everest ที่มีความชื่นชอบการแต่งรถในแบบต่างๆ ที่บ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์และความเป็นตัวตนที่ไม่เหมือนใคร โดย Ford ได้นำรถยนต์ Ford Everest รุ่นเทรนด์มาจัดแสดงในงานเพื่อเป็นสีสันและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ลูกค้า Ford Everest ที่ชื่นชอบการแต่งรถด้วยครับ MERCEDES-BENZ ประเทศไทยนำโดยมิสเตอร์มาร์ติน ชเวง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ ประเดิมจัดงาน Class of Its Own The New CLA Designer Talk สร้างปรากฏการณ์ในรอบ 20 ปี ด้วยการดึงเดนิส บริงค์ ดีไซเนอร์ระดับโลกจาก MERCEDES-BENZ Design มาร่วมเผยแรงบันดาลใจและแนวคิดการออกแบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เจเนอเรชันล่าสุด The New CLA ก่อนที่จะนำรุ่น CLA 250 Plus with EQ Technology มาจัดแสดงในประเทศไทยครั้งแรกที่งาน Motor Expo 2025 นี้ โดย The New CLA มาพร้อมแพลตฟอร์ม MMA MERCEDES-BENZ Modular Architecture ที่เน้นความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพการผลิต ให้สามารถเข้ากับรถยนต์ทุกระบบขับเคลื่อน ทั้งรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดและรถยนต์สันดาปภายใน สอดคล้องกับการปรับกลยุทธ์ของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า จากเดิมที่ใช้ซับแบรนด์ Mercedes EQ ก็จะปรับเปลี่ยนมาอยู่ภายใต้แบรนด์ MERCEDES-BENZ ทั้งหมด โดยรถยนต์ทุกรุ่นที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% จะใช้ชื่อรุ่นตามด้วย With EQ Technology ส่วนรถยนต์ Plug-in Hybrid ก็จะตามด้วย With EQ Technology นั่นเองนะครับ GWM Thailand เปิดบ้านต้อนรับคาราวานสมาชิกชาว Tanker Club และสื่อมวลชนจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 17 คน พร้อมด้วยขบวนรถ GWM Tank 300 และ GWM Tank 400 Hi 4T จำนวน 8 คัน ที่เดินทางข้ามพรมแดนจากเมืองคุนหมิงมณฑลยูนนานผ่านประเทศลาวสู่ประเทศไทย และจะมุ่งหน้าต่อไปยังประเทศมาเลเซีย รวมระยะทางกว่า 8,000 กิโลเมตร เป็นระยะเวลา 20 วันแห่งการเดินทาง เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับสมาชิก GWM Tanker Club Thailand อย่างใกล้ชิด ณ GWM Premier ศรีนครินทร์ โดยมีมิสเตอร์เว่ยโจ กรรมการผู้จัดการและคณะผู้บริหารระดับสูงของ GWM Thailand ร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ GWM ในการผลักดันแบรนด์ GWM Tank ให้เป็นมากกว่ายานยนต์ผ่านการสร้าง community ระดับโลกที่แข็งแกร่งและยั่งยืน พร้อมส่งต่อจิตวิญญาณแห่งแท้งหรือ Tank Spirit ที่มีทั้งความแกร่ง ความชาญฉลาด และความพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ที่เชื่อมโยงผู้ใช้จากหลากหลายประเทศเข้าไว้ด้วยกันอย่างแท้จริง โดยในอนาคต GWM จะมีการจัดกิจกรรมอีกมากมาย เพื่อเป็นการสร้างชุมชนผู้ใช้ที่เหนียวแน่นและแข็งแกร่งในประเทศไทยครับ มินิประเทศไทยเปิดมิติใหม่แห่งไลฟ์สไตล์ร่วมสมัย ด้วยการนำเสนอประสบการณ์สุดพิเศษผ่าน Mini Experience กับ Seven Modes ที่ผสานความสนุกแบบโกคาร์ทเข้ากับศิลปะแบบมีส่วนร่วม ณ งาน Awakening ทรงวาด 2025 ซึ่งจัดขึ้นณย่านทรงวาด ภายใต้ความร่วมมือกับ Awakening Festivals แปลงโฉมลานจอดรถช้างให้กลายเป็นพื้นที่ศิลปะ interactive สะท้อนตัวตนอันเป็นเอกลักษณ์ของมินิ ด้วยการจัดแสดงรุ่น iconic อย่าง Mini Cooper SE ที่ถ่ายทอด DNA ความสนุกสนานและความเป็นพรีเมียมของแบรนด์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางการตกแต่งด้วยศิลปะจากแสงไฟและ digital art สุดล้ำ ที่ผสมผสานความร่วมสมัยและสุนทรียภาพเข้าด้วยกันอย่างลงตัว และนอกจากไฮไลท์จากมินิประเทศไทยแล้ว ภายในงาน Awakening ทรงวาด 2025 ยังมีโซนศิลปะสุดชิคอีกมากมาย ภายในลานจอดรถช้าง ที่ได้รับการเปลี่ยนโฉมให้เป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้สัมผัสกับค่ำคืนที่ส่องประกาย ภายใต้ธีม Electrify the Night ทั้งหมดนี้คือการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่เชื่อมโยงไลฟ์สไตล์ ดนตรีและศิลปะเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ในบรรยากาศย่านศิลปะที่มีเสน่ห์ที่สุดใจกลางกรุงเทพมหานครครับ
Auto Like Knowledge.
บริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัดส่งดีลแรงเต็มสปีด เอาใจแฟน ๆ สายสปอร์ตกับแคมเปญ The Ultimate Drive Deal ให้คุณได้เป็นเจ้าของ Honda Civic Type R ที่สุดแห่งยนตกรรมความสปอร์ต ที่มาพร้อมกับระดับราคา 90,000 บาท กับข้อเสนอสุดพิเศษรวมมูลค่า 400,000 บาท เมื่อจองและรับรถตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ โดยรับทันทีแคมเปญพิเศษมูลค่า 200,000 บาท และรับเพิ่มบัตรของขวัญสยามกิฟต์การ์ดมูลค่า 200,000 บาท เพื่อใช้จ่ายแทนเงินสดสำหรับลูกค้าเครือสยามพิวัตรทั้งสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ และไอคอนสยาม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม HONDA ทั่วประเทศ หรือที่ศูนย์บริการข้อมูล HONDA 24 ชั่วโมง HONDA Call Center โทร 02-341-7777 ครับ MG ประเทศไทยปรับรุ่นย่อยใหม่ให้กับรถไฟฟ้าอเนกประสงค์ BSUV กับ New MG S5 EV D+ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การขับขี่ และมาตรฐานความปลอดภัยที่จำเป็น สร้างมาตรฐานใหม่ของความคุ้มค่าที่ทุกคนเข้าถึงได้ พร้อมความมั่นใจกับการรับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน Lifetime Warranty รองรับทุกจังหวะของการเดินทางในทุกเส้นทางได้อย่างลงตัวสำหรับ New MG S5 EV มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า โดยรุ่น V ให้กำลังสูงสุด 245 แรงม้า 350 นิวตันเมตร สำหรับรุ่น D+ และ X ให้พละกำลังสูงสุดที่ 170 แรงม้า 250 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลังทั้งยังเสริมความมั่นใจในการขับขี่ด้วยระบบ One Pedal ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจาก Euro NCAP โดย New MG S5 EV D+ มาพร้อมล้ออัลลอยสีดำขนาด 17 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ปรับได้ 4 ทิศทาง เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ลำโพง 4 จุด กล้องมองหลัง และระบบเตือนการชนด้านหลัง จำหน่ายในราคาพิเศษเพียง 699,900 บาท จากราคาปกติที่ 749,900 บาท โดยพร้อมส่งมอบภายในเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งมาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้ค่ะ พี่นกเดินทางบนเส้นทางที่สวยงามและท้าทาย สู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีพาหนะเป็น NISSAN นาวาร่าคาลิเบอร์กระบะยกสูงจากค่าย NISSAN ที่ได้รับการปรับรายละเอียดพร้อมสมรรถนะแบบทนพร้อมลุย กับราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นไปชมกันเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับด้านหลังของผมคือสยาม NISSAN หรือ NISSAN M1 นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับเมื่อวานนี้เราเดินทางด้วย NISSAN นาวาร่ารุ่นคาลิเบอร์นะครับซึ่งเป็นรุ่นย่อยพิเศษใหม่คือรุ่น SL นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นขับ 2 ยกสูงนะครับแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร twin turbo นะครับแรงม้า 190 แรงม้านะครับแล้วก็ 450 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับระดับราคาของเขาเนี่ยก็คือ 142,000 บาทนะครับวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเราจะเดินทางไปที่บ้านหมื่นลือชัยนะครับไปบริจาคของให้กับชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่นะครับรวมถึงไปที่ไร่พักดีนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับรายละเอียดของการเดินทางรายละเอียดของรถรวมถึงกิจกรรมในวันนี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ
ถือเป็นครั้งแรกนะที่เราได้มีโอกาสได้ทดลองขับ Navara Caliber รุ่นย่อยใหม่
พูดถึงคันนี้แล้วเราไปโฟกัสที่คันนี้ดีกว่านะว่า
ครับ
เขาเป็นตัวใหม่เขาเป็นพระเอกของงานนี้
อ่า ครับ
นะครับก็ NISSAN นาวาร่า
Caliber
คาลิเบอร์รุ่น SL เป็นรุ่นย่อยใหม่คือเป็นการเสริมฐานล่าง
อ่า
สามรุ่น line up ใหม่เนี่ยเครื่องยนต์ขนาดเท่ากันนะครับ 3.3 ลิตรมีเทอร์โบแปรผันกับ twin turbo นะครับ
แล้วก็แตกต่างเรื่องตัวถัง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ออปชั่นรวมๆเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ตรงนี้แหละน่าสนใจเรื่องของออปชันนะครับแต่ตอนนี้เราพูดคุยกันถึงรายละเอียดของรถที่มันมีความแตกต่างจากเดิม
ครับ
นะครับเอาตั้งแต่ รอบคันเนี่ยตรงไหนที่เดิมเนี่ยมันเป็นโครเมียมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น
สีดำ
ABS สีดำนะครับ
แล้วก็กันชนเนี่ยสีเดียวกับตัวรถแต่ก็เพิ่มขอบคิ้วของกันชนเนี่ยเป็นด้วยแซมด้วยสีดำ
อ่าฮะ ครับ
นะครับล้อแม็กก็ของเดิมเป็นล้อแม็กในรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปหรือรุ่นกลางเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยทั้ง3รุ่นย่อยที่เสริมเข้ามาเนี่ยใช้ล้อกระทะเหล็กหมดทั้งหมดเลย
ล้อกระทะ อ่า
17 นิ้ว
รวมถึงไฟหน้าชุดไฟหน้า
ของเดิมมันเป็นจะเป็นโปรเจคเตอร์
อ่าฮะ
นะครับตอนนี้ ลดสเปคลง
ครับผม
เป็นฮาโลเจน
ฮาโลเจนก็คือหลอดไฟหลอด
หลอดไฟ
มาที่ด้านข้าง เนี่ยกระจกมองข้างก็เป็นสีดำ
กระจกมองข้างใช่ไหม สีดำ
ไม่มีระบบไฟฟ้าด้วยคือการปรับ ขึ้นลงอะไรซ้ายขวานะ
ปรับองศาได้ปรับมุมมองได้
ภายใน ก็ด้วยไฟฟ้านะครับแต่เรื่องของการพับไม่มีไฟฟ้าเวลาจะพับหรือล็อกรถเนี่ยก็ใช้มือพับเอานะครับก็แบบทั่วไปดั้งเดิมนะครับ
พับเก็บ พับมือ ครับ ผมเสริมนิดนึง
ครับ
ด้วยความที่เป็นรถขับ2ยกสูงเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีบันไดข้าง
เออ
นะแต่ครั้นี้เนี่ยก็จะมีการตัดออปชันที่เป็นบันไดข้างออกไป
เออ
นะครับ
ด้านท้ายก็มีจุดแตกต่างที่น่าสนใจก็คือเรื่องของกันชนใช่ไหม
จะบอกว่าแตกต่างก็คงไม่ใช่จะบอกว่าเป็นการตัดออก
อ่า
ก็คือตอนนี้เอารุ่น Caliber รุ่นย่อยใหม่ทั้ง3รุ่นเนี่ยไม่มีกันชนท้าย
อ่าฮะ
นะครับ
ครับผมแล้วก็ เรื่องของ
เซนเซอร์ล่ะ
เซ็นเซอร์ไม่มีเลยจุดที่เพิ่มเติมภายใน
ก็เป็นในเรื่องของออปชันที่เป็นระบบ Cruise Control
อ่าเป็น
นะครับ
cruise control แบบทั่วไปนะก็คือ
ไม่ใช่ Adaptive ไม่ใช่ Stop and Go
ทั่วไปครับผมก็คือล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับแล้วก็
ครับ
Push Start Mode ที่เพิ่มเข้ามานะครับพร้อมกับกุญแจ Key เป็น keyless นะครับก็ตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาส่วนภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเอาตั้งแต่พื้นที่ที่เรานั่งเบาะนั่งจากเดิมที่
ใช่ เบาะเป็นเบาะผ้าล้วนเลย
ใช่ครับเป็นเบาะผ้าแบบ
ไม่มีการแซมด้วยหนังสังเคราะห์แต่ใดๆเลยนะ
ธรรมดาครับ ไม่มีไม่มีไม่มี
นะครับ ส่วนพวกแดชบอร์ดเนี่ยก็มีความคล้ายกับรุ่นย่อยคาลิเบอร์อื่นๆ
สิ่งหนึ่งที่ NISSAN มั่นใจก็คือเรื่องของ เครื่องยนต์แล้วก็เรื่องของช่วงล่างคือมันทำงานแบบ นวลมากนวลมาก
มันลื่นไหลมันลื่นไหลลื่นไหลแล้วก็
ครับ
แป๊บเดียวนะความเร็วมันไปแบบ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบ ชิวๆไปสบายๆอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องแบบไปเค้นมันขยี้มันอ่ะมันไปดีแล้วเกียร์มันต่อเนื่องมาก
ครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยคือถ้า
นะครับ ไว้ใจได้เลยนะ
ช่วงล่างดีแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยแม่นมากนะครับนี่คือจุดเด่นดังนั้นสิ่งที่ได้มากับการขับ
ใช่ใช่
NISSAN นาวาร่า
คาลิเบอร์
คาลิเบอร์เนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราพูดถึงนะครับ ก็ขับรถมาประมาณ 40 กว่ากิโลเมตรนะครับมาถึงที่วัดหมื่นลือชัยนะครับซึ่งเป็นชายแดนระหว่าง จังหวัดตากคือชายแดนไทยกับทางฝั่งพม่านะครับตอนนี้เนี่ยที่วัดแห่งนี้เนี่ยเราจะมาร่วมกันบริจาคของให้กับชาวบ้านกันเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประสบอุทกภัยในช่วง ที่ผ่านมาครับแต่ตอนนี้พื้นที่แห้งแล้วนะครับแต่ความขาดแคลนยังคงอยู่นะครับก็จะมีการทำกิจกรรมตรงนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับคุณผู้ชม สุดเขตประเทศไทยครับที่บ้านหมื่นลือชัยนะครับตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากครับด้านฝั่งเราเนี่ยนะครับจะเป็นบ้านหมื่นลือชัยนะส่วนฝั่งนู้นเนี่ยเป็นพม่านะคือบ้านชิบาโบนะครับที่ เขาเรียกเมือง เมียวดีนะครับของพม่าครับเรียกว่าห่างกันเนี่ยมองไปก็เห็นนะคุณผู้ชมคือมีน้ำคั่นแค่นั้นเองนะแม่น้ำเมยเนี่ยคั่นอยู่นิดเดียวนะอยู่สักผมมองด้วยสายตาอยู่สักประมาณ50 เมตรแค่นั้นเองนะถือว่า สองประเทศนี้อยู่ใกล้กันมากเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะครับคุณผู้ชม เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่ไร่ภักดีนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับภาคเหนือของประเทศไทยนะและที่สำคัญก็คือเป็นชายแดนนะที่นี่เนี่ยบนพื้นที่กว่า300ไร่นะครับโดยในแต่ละวันเนี่ยที่นี่เนี่ยจะส่งกล้วยหอมทองให้กับทางร้านสะดวกซื้อมากกว่าวันละ 30,000 ใบนะถือว่าเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะครับและช่วงนี้เราพบกับเฮียภักดีเจ้าของไร่กล้วยหอมทองแห่งนี้นะครับรวมถึงเรื่องของการเลือกใช้รถของเขาครับคุณผู้ชม
สำหรับ NISSAN นาวาร่านะครับ สำหรับผมอ่ะเขามีส่วนช่วยให้เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพ คือเขาเหมือนเพื่อน เหมือนญาติแล้วก็เหมือนลูกน้องที่ซื่อสัตย์ ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างกับเราตลอดไป
เอาละครับถือว่าเป็นทริปของการเดินทางที่มีความคุ้มค่ามากๆนะครับกับการเดินทางมาที่อำเภอพบพระจังหวัดตากครับได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเกษตรกรนะครับที่ไร่ภักดีแห่งนี้นะครับถือว่าได้อยู่กับรถคันนี้ในเส้นทางที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ยกับรถคันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ครับเรื่องของเกียร์นะครับเรื่องของพวงมาลัยเรื่องของช่วงล่างนะครับตอบสนองในเรื่องของการขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะการเดินทางบนเส้นทางจากกรุงเทพเนี่ยมาที่อำเภอพบพระเส้นทางคดเคี้ยวนะครับดังนั้นเรื่องของการตอบสนองเรื่องของช่วงล่างเรื่องของการขับขี่ต่างๆเนี่ยจะแสดงความชัดเจนครับโดยภาพรวมของรถคันนี้นะครับต้องถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็มีความน่าสนใจในเรื่องของการขับขี่แล้วก็สมรรถนะต่างๆครับส่วนออปชันก็คืออย่างที่บอกคือเขาให้มาในระดับที่พอเพียงกับการใช้งานนะครับต้องถือว่าระดับราคา 842,000 บาทครับก็มีความโดดเด่นในเรื่องของราวต่างๆที่เราเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือ NISSAN Navara Caliber SL Double Cab เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดครับคุณผู้ชมครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
เป็นหนึ่งสถานที่เลยค่ะ ที่น้องแอมแนะนำมากี่รอบก็ชอบทุกครั้งกับ n a t u r e Cafe and Bistro แห่งนี้ค่ะ เป็นสถานที่ที่ได้ทั้งสไตล์มินิมอลเข้าไปข้างในนะคุณผู้ชม indoor ของเขาจะเป็นสไตล์แบบสบายๆ ผ่อนคลายประหนึ่งนั่งอยู่ที่บ้าน พอออกจากโซน indoor outdoor นี่เป็น garden โอ้โห ใครที่อยากจะได้ที่แบบพักผ่อนหย่อนใจแนะนำเลยค่ะ n a t u r e Cafe and Bistro ซึ่งตั้งอยู่ที่รังสิตคลอง 13 ย่านธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาเช็คอิน ได้มากินของอร่อยๆ แล้วก็ได้มาแชะถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าตัวแอมเองก็ถ่ายไปหลายมุมเช่นกัน วันนี้ก็ต้องขอฝากด้วยนะคะ เรื่องราวดีๆของรายการ AutoLikeTV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถในสัปดาห์นี้ ฝากทุกคอนเทนต์ ฝากทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของทางรายการ AutoLikeTV ส่วนวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆเลย สัปดาห์หน้าจะเจอกันใหม่ สัปดาห์หน้าพิเศษมากเลยนะ เพราะว่าพี่นกเองจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตะลุยในงาน car show จะไปที่ไหนติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ